โคม สามห้าศูนย์ แซด เข้าสู่ขั้นตอนการ บิ้วพ่นเคลือบสร้างชั้นเลนส์อันนี้ผมต้องบอกก่อน อันนี้คือผมแกะออกมาล้างข้างในแล้ว แต่อาจจะเป็นวิธีที่ผมไม่สามารถเผยแพร่ได้นะครับ แกะเข้าตู้อบแยกเป็นส่วนเลย ล้างเขม่าข้างในแล้วเรียบร้อย ตอนนี้ถึงขั้นตอนการพ่นเคลือบไป เดี๋ยวเราไปชมกัน นะครับ ในนี้ผมจะมีน้ำยาสูตรพิเศษอยู่ นะครับผม ถึงขั้นตอนพ่นเคลือบใส บอกเลยว่าว้าวแน่นอน กลับไป เป็นไงครับ เป็นไง จากคุณคุณอยู่ใสทันที ที่ไหนทำไม่จบ ที่ Ohm XenonRA รับจบเองครับ และจะบอกให้ว่าแบบนี้อยู่ได้นานถึงสามปีเลยทีเดียว ไง น้ำยาสูตรพิเศษไม่เหมือนที่อื่นแน่นอน ผม confirm โอ้โห โคตรฉ่ำอะ ฉ่ำเลยขนาดนี้ นะ นะ ใครทำแล้วเหลืองเร็ว ใครทำแล้วอยู่ไม่นานที่ผมอยู่ได้นานสามปีเลยครับ ไป ลุยข้าง ใครทำแล้วไม่ใสมาที่โอมใสแน่นอนครับ มาเลย ต้องบอกว่าในห้องนี้เหม็นมากๆ เหม็นน้ำยาเนี่ยแหละครับ มา มา เป็นไง สุดยอด ใสขนาดนี้ยิ่งกว่าป้ายแดง ใครอยากได้ไฟหน้าใสมาที่ผมครับ รับจบแน่นอน